ผมก็ทำงานอยู่ในแวดวงของคนทำน้ำมันปิโตรเลียมนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยก็ทำมาตั้งแต่อยู่เอสโซบางจากสีชังแล้วก็มาทำโรงกลั่นของตัวเองในกลุ่มระยองเพียวหรือเรียกว่าระยอง Purifier Public Company Limited นะครับก็เป็นกลุ่มที่มีการทำน้ำมันครบวงจรตั้งแต่กลั่นแล้วก็ขนส่งแล้วก็มีปั๊มน้ำมันด้วยชื่อปั๊มเพียว ที่เราเอาเรื่องของกระดุมเม็ดแรกมาพูดกันเนี่ยนะครับคงจะอยากจะมองถึงการเริ่มต้นให้ถูกมากกว่านะครับเพราะว่ากระดุมเม็ดแรกเป็นกระดุมที่กำหนดทุกอย่างที่จะตามมา กำหนดว่าเราจะ เสื้อเราจะเอียงหรือเปล่า ผมก็คิดว่า ชีวิตของคนเราเนี่ยถ้าเรา ก้าวเท้าก้าวแรกให้ถูกต้องเราก็จะมีโอกาสไปได้ไกลไปได้เร็วแล้วก็ไม่ล้มไม่พลาดเพราะฉะนั้นการเริ่มต้นให้ถูก โดยเฉพาะยิ่งการเริ่มต้นชีวิตกับพระเจ้าให้ถูกต้องมีท่าทีที่ถูกต้องในการดำเนินชีวิตที่พอพระทัยของพระเจ้า สิ่งนี้จะต้อง นำมาคิดก่อนที่เราจะไปทำสิ่งอื่นๆนะครับเพราะการมีกระดุมเม็ดแรกที่ถูกต้องที่ตรง ที่ จะทำให้เราทำสิ่งต่างๆที่ตามมาได้อย่างดีขึ้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ หลายคนใช้คำว่าติดสนิทกับพระเจ้าแต่แปลว่าอะไรเราไปโบสถ์ทุกอาทิตย์แปลว่าครบแล้วเหรอ ถวายทรัพย์แล้วครบแล้วเหรอไปทำกิจกรรมอนุชนไปติดกิจกรรมผู้ใหญ่กิจกรรมร้องเพลงแล้วครบแล้วเหรอ สำหรับผมผมคิดว่าการที่เดินไปทุกย่างก้าวแล้วได้ยินเสียงพระเจ้าทุกวันทุกนาทีเป็นเรื่องที่สำคัญมากยิ่งกว่าการแสดงออกให้คนอื่นเห็นว่าเราเป็นคริสเตียนที่ดีการที่เราจะรู้ว่าเมื่อเราจะตัดสินใจอย่างนี้การกระทำอย่างนี้เกิดขึ้นมีทางให้เลือก เราต้องได้ยินเสียงของพระเจ้า จะทำยังไงให้ได้ยินเสียงของพระเจ้าเพราะเสียงของพระเจ้าจะมาผ่านทางพระคัมภีร์ที่ขึ้นมาในใจถ้าเราไม่เคยอ่านพระคัมภีร์หรือไม่อ่านจนจำได้เราก็จะไม่เข้าใจอะว่าพระเจ้ากำลังบอกเราเรื่องนี้เพราะเสียงของพระเจ้าในบทพระคัมภีร์ที่ขึ้นมาในใจเราณเวลาที่เราตัดสินใจเนี่ยมันจะไม่มีเพราะฉะนั้นการอ่านพระคัมภีร์การรู้พระคัมภีร์เป็นเรื่องสำคัญ อีกอันนึงคือหลายคนบอกอธิษฐานแต่สำหรับผมเองผมคิดว่าการติดต่อกับพระเจ้าอยู่ตลอดเวลาจะทำให้เราเหมือนมีเพื่อนที่มองไม่เห็นเนี่ยไปกับเราตลอด เมื่อเราต้องตัดสินใจอะไรเราจะรู้ทันทีว่าเพื่อนคนนี้จะแนะนำว่าอะไร ถ้าเราได้ยินเสียงของพระเจ้าตลอดเวลาผ่านทางพระคัมภีร์ที่ขึ้นมาผ่านทางสิ่งต่างๆที่พระองค์จะสำแดงให้กับชีวิตของเราเพราะฉะนั้นการติดสนิทกับพระเจ้าแปลว่าเราเดินไปกับพระเจ้าทุกๆวันทุกๆนาทีและเวลาตัดสินใจอะไรเราจะได้ยินเสียงนั้น สิ่งอัศจรรย์หลายอย่างเกิดขึ้น เครื่องหมายหรือหมายสำคัญหลายอย่างเกิดขึ้นโดยที่เราไม่เข้าใจแต่เป็นหนทางที่พระเจ้าสื่อสารให้เรารู้ว่าเราจะต้องทำอะไรในชีวิตของเรานี่คือติดสนิทจริงๆ หลายคนบอกว่า ก็ทำมาเยอะแล้วนะเป็นคริสเตียนมาตั้งนานติดสนิทมาแล้ว ไม่เห็นได้อะไรอย่างที่อยากได้ ไม่เห็นได้อะไรอย่างที่คนอื่นเขามี ผมคิดว่าจุดเริ่มต้นต้องรู้ก่อนว่าเราต้องเป็นกระดาษขาวๆให้พระเจ้าเขียนเราอย่าเขียนทุกอย่างที่เราต้องการเอาไว้ก่อนแล้วบอกพระเจ้าทำให้เป็นตามที่ฉันเขียน เราจะต้องรู้ว่าพระเจ้าจะเปิดเผยอะไรกับชีวิตของเรามากกว่าพระเจ้าจะตอบสนองในสิ่งที่เราอยากได้เพราะฉะนั้น จุดเริ่มต้นของเรากับพระเจ้าคือรู้จักพระเจ้าและติดต่อกับพระเจ้าอยู่ตลอดเวลาแต่อย่ากำหนดพระเจ้าว่านี่คือสิ่งที่เราอยากได้เพราะโอกาส ที่มันจะตรงกับที่พระเจ้าจัดไว้ให้กับเรานั้นมีน้อยแต่ถ้าเราเปิดเป็นกระดาษแผ่นขาวๆให้พระเจ้าเขียนสิ่งต่างๆลงไปเราฟังแล้วเรารู้ว่าทุกอย่างที่พระเจ้าเตรียมให้เข้ามาถึงชีวิตของเรานั้นอ่านให้ออกว่าพระเจ้าจะให้เราทำอะไรนะครับเพราะตรงนี้เนี่ยหลายคนท้อใจเพราะว่าไม่ได้อย่างที่ต้องการหลายคนตั้งใจไว้ก่อนเราไม่ได้ท้อเพียงแต่ว่าอธิษฐานมีบางคนทำแบบนี้นะ เขาบอกว่าถ้ามีความเชื่อเนี่ยอธิษฐานให้ภูเขาเลื่อนไปได้ ก็กลับมาว่าอ๋อพระเจ้าขอให้ภูเขานี้เลื่อนไปลืมตานึกแล้วมันไม่เลื่อน หนึ่งเราคาดหวังไว้ก่อนแล้วสองเรากำลังทดลองพระเจ้าหรือเปล่ากับสิ่งที่เราอยากจะรู้และเราอยากจะได้เพราะฉะนั้นตัวที่สำคัญคือรู้ว่าพระเจ้าต้องการให้เราทำอะไรมากกว่าเราอยากได้อะไรหลายคน เลิกไปเพราะว่าไม่ได้อย่างที่ต้องการอีกหลายคนเมื่อได้สิ่งที่ดีแล้ว เฮ้ยสบายแล้วนี่ ไม่ต้องมีพระเจ้าก็ได้พระเจ้าเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกซึ่งไม่จำเป็นตอนนี้ หลายคนเลิกไปไม่ใช่เพราะท้อถอยนะครับเลิกไปเพราะว่าพระเจ้าได้อวยพรให้กับชีวิตเขาแล้วเขาให้สิ่งที่ดีกับชีวิตเขาแล้วจนเขามองว่าไม่จำเป็นแล้ว พระเจ้าเป็นสิ่งที่ไม่ได้จำเป็นในชีวิตของเขาอันนี้เป็นอะไรที่น่าอันตรายเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันหมดไปได้และเขาจะรับ การเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีเนี่ยเราเป็นกระดาษขาวให้พระเจ้าเขียน แล้วก็ดำเนินชีวิตไปเราจะพบว่าสันติสุขว่าความชื่นชมยินดีในจิตใจเนี่ยมันเกิดขึ้นทุกๆวันไม่จำเป็นต้องรวย แต่เมื่อเราจะรวยมันก็รวยได้พระเจ้าเขาให้ นะครับแต่เราต้องรู้จักวิธีจัดการกับมันเมื่อสิ่งต่างๆพระเจ้าประทานให้แล้วเราจัดการให้เกิดการจำเริญขึ้นและเกิดการชื่นชูใจ ดังนั้นถ้าเราจะพูดกันไปแล้วเนี่ย เริ่มต้นให้ถูก ต้องเริ่มให้ถูกที่กระดุมเม็ดแรก เริ่มต้นกับพระเจ้าให้ถูกก็คือก้าวแรก โดยเฉพาะคนที่เพิ่งเข้ามารู้จักกับพระเจ้าใหม่ๆแต่สำหรับคนที่เป็นลูกหลานคริสเตียนอยู่แล้ว ก่อนที่จะเริ่มทำอะไรก่อนที่จะเริ่มเรียนก่อนที่จะเริ่มทำงาน มองหาซะก่อนว่าพระเจ้าวางแผนการอะไรสำหรับเรา มันจะผ่านมาทางสิ่งที่เราชอบด้วย มันจะผ่านมาทางสิ่งที่เรามีประสบการณ์ด้วย แล้วมันจะผ่านมาทางพระคำของพระเจ้าที่ขึ้นมาในจิตใจของเราด้วยเพราะฉะนั้นขอให้เรามองเห็นได้ยินและก็สังเกต หมายสำคัญต่างๆที่พระเจ้าให้มาถึงเราแล้วเราจะเป็นคนที่เริ่มต้นกระดุมเม็ดแรกนั้นถูกต้องแล้วเราจะติดทุกเม็ดนั้นตรงเรียบร้อยแล้วเราจะมีเสื้อผ้าที่สง่างามและเป็นที่ ยกชูพระนามของพระเจ้าในท่ามกลางคนทั้งหลายด้วยเหมือนกัน